ดูก่อนมหาบพิตร เมื่อเห็นผู้ป่วยใกล้ตาย มีใจห่วงใย อุบาสกผู้มีปัญญา พึงปลอบด้วยธรรมสี่ประการ กล่าวให้เขาเบาใจว่า ท่านมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ครั้นแล้วจึงกล่าวให้เข้าใจความจริงว่า ถึงแม้จะห่วงใยมารดาบิดาภรรยาหรือบุตร ก็ไม่อาจหนีพ้นจากความตาย แม้ไม่ห่วงใยก็ต้องตายอยู่ดี ขอให้ท่านวางความห่วงใยเสียเถิด หากเขายังห่วงใยในกามสุข จงบอกว่า กามของมนุษย์ยังหยาบกว่ากามทิพย์ของเทพ แล้วค่อยๆน้อมจิตให้เลื่อนไปสู่ภูมิที่สูงขึ้น จากจาตุมมหาราชิกาดาวดึงส์ยามา ดุสิต นิมมานารดี นิมิตวสวัตตี จนถึงพรหมโลก แล้วชี้ให้เห็นว่า แม้พรหมโลกก็ยังไม่เที่ยง ยังเป็นตัวตน ขอให้ละแม้สิ่งนั้น แล้วนำจิตเข้าสู่ความดับแห่งสักกยะธรรมะของพระพุทธองค์ ไม่แบ่งว่าภิกษุหรืออุบาสก เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็เสมอกัน คือพ้นด้วยวิมุตติ ไม่ต่างกันเลย สาธุ